วอชคือลิฟ
อืม
เข้าใจยังที่สวอชคือลิฟ
แม่ซักผ้ากันเหนื่อยบอกเลย
ตัว secret มาเองค่ะเขาบอกเออ secret มาแล้ว
ซักผ้ากันเหนื่อยค่ะ เออ
secret ไหม secret ไหมอุ้ยมีนกอีกสองตัวนี่นา
เลยเอาเลย
อุ้ย
เฮ้ยมีนก
พี่แน่พี่แน่เขามีนกนะ
ไว้ มีนกอีกสองตัวให้โซตัวหนึ่งให้โมเน่ตัวหนึ่ง
เอาไหม
อุ้ย
ใครจะเอาหรือเปล่า
พูดได้ด้วยโซจะบอก
อุ้ยนะ
เอาสิ
ให้
อุ้ย
เอาไหมนก
โน ดูโซ
มันมีสองกล่อง
ให้เดี๋ยวให้โซ
แล้วค่ะ อุ้ย
อ่า อ่ามีสองตัว
แล้วพูดได้ด้วยนะ
แล้วผมมาแล้ว
มีสองตัว ขอก่อนนะ
โซโซ
ของโมเน่อยู่ไหนไม่ไม่เดี๋ยวให้เขาให้เขาให้ก่อน
นี่นี่นี่อันเดียวนี่อันนี้ของหนูค่ะ เป่านกหวีดตรงนี้ได้
อุ้ย
เอาไหมคะขอบคุณค่ะได้ไหมคะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะก่อนโอ้ขอบคุณค่ะก่อนโอ้ตายแล้วชอบมากอุ้ยโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้นี่เห็นไหมเปิดไม่ได้มาเดี๋ยวเปิดให้ก่อน
พี่ให้พี่ผมสอนก่อน ให้เขาสอนก่อน
ไม่ยอมแล้ว
อืม
ต้องเข้านกแล้ว
ลงมาตั้งแต่บันไดวิ่งมา
ใส่เลย
ไม่เอาแล้ว
นี่นี่นี่ เป่าตรงนี้เป่าปูดเป่าเป่าปูดเช็ดก่อนเช็ดก่อน
บอกดิ ไม่ใช่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเช็ดก่อนเช็ดก่อนอ่ะเช็ดเช็ดก่อนพี่โซเช็ดก่อนอ่ะเช็ดให้เรียบร้อยอ่ะเป่า
แม่สอน อุ้ย เป่าออกเป่าออกเป่าออกไม่ใช่ดูดเข้าเป่าลมเป่าลม
ตอบเป็นนกหวีด
เอ้ย ส่งนี้แม่สอนโซเป่ามันนกหวีดไง
นี่จะเปิดให้จะเปิดฝั่งนี้นี่ปุ๊บ
โซเป่าเป่าออก เป่าออก
หลายเสียงมากอ่ะ
โอ้ย
ดูพุงดิตอนเป่าที่ดูพุง
เป่าต้องเป่าออกต้องเป่าออกต้องเป่าออก
โอเคป่ะนี่แล้วนี่ห้อยได้หรือว่าจะใส่ในข้อมือให้น้องมาอยู่ตรงนี้ ใส่ไหมเดี๋ยวมาใส่ให้
ใส่นะพี่บุ๋มทำให้หนูหน่อย
อ่านี่นะ
เอ
ของใครเป็นสีไหนไม่รู้แล้วงงไปหมด
อ แล้วไม้น้องแน่อยู่ไหน
อ่ะทุกคนกดจ่ายเงินด้วยแม่ ใส่ได้หรือเปล่า
ห้าแสนอุ้ยห้าแสนแล้วแป๊บเดียวลด
ไหนลองดูซิใส่ได้ไหมอุ้ยใหญ่ไปอ่ะโมเน่
เขามีของเล่นเป็นหลอกเด็ก
โมเน่ใหญ่ไปปะ
เขาทำกันบ้านมาอีกรถ
ห้อยไหม
เสมอ
หรือห้อย มันพูดได้ด้วยนะนี่โซเขาพูดได้
มา
หัวโซอยากแหวน
โซ
เฮ้ย
โมเน่
พี่พีทพี่พีท
อีกทีอีกที
ดัง
พี่พีชอยู่ในใจเรามั้งเนี่ย
ดีเซ่
โน
โซไหมใส่ไหม
ไหนของโมเน่พูดดิพูดนี้ให้โมเน่ของโมเน่
ไม่ถ้าดึงออกมันจะพัง
นี่ต้องทำต้นมาตอนนี้
ใช่ต้องใส่แบบนี้ถ้าเราจะเล่นยาวๆนี่ทำแบบนี้
สูตรปุ๊บ โมเน่
ไม่ทำให้แต่แบบนี้
นกตุยอ่ะ
นกออง
นกอ๋อลูกขอโทษนะลูกนะ นกเขาไม่ยอมพูดอ่ะ
reset ใหม่ reset ใหม่
ไม่เป็นไรตรงนี้ได้
เอาเอาใหม่เอามันจะเป็นอัดเสียงตรงนี้ตัวต้องพูดนะหนึ่งสองสามอาจจะพูด
Children, let's learn how to speak together. ให้แม่เบา
ให้แม่เป่าเอาละเป่ากันทั้งคืนเลยลูกเอ้ย
เออ อ่ะกดกดกดทุกคน
อ่ะทุกคนกดได้เลยนะคะ
โน่เราขอโปรกันแดดหนึ่งแถม
กันแดดไหมกันแดดก็ดีมากเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกมีอีก
ในไลน์
ผมพี่พีทก็มีลูกอะ
เขามีอีกเยอะเรื่อยๆเลย
เขามีอีกเลยนะแต่
แต่ต้องทำงานก่อนเนาะ
ยังไงอะ แต่ทำงานนะ เดี๋ยวไปล่อตอนจะไปก็ปุ๊บทำงานมาเลยปั๊บอย่างนี้เลยอ่ะแม่จ๋า
ใช่ใช่ นี่เขาให้ทำงานแล้วเขาจะให้
กันแดดนะคะได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งมีสองสูตรด้วยกันนะแบบนี้นะคะตัวครึ่งครึ่งแบบนี้จะเป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทุกวันก็คือเป็นแบบว่านี่เห็นไหมเขาจะไม่มีสีแล้วก็ไม่รบกวนเมคอัพนะคะ
ใช่พี่ผมให้หนู
ว้ายเก่งมากเลย
ไม่เป่าเป็นเจ้าตัวเป่าเป็นไหม
นี่แล้วเขาจะผิว glow glow แบบนี้เลยทุกคนนี่ผิวเขาจะมีความ glow glow ฉ่ำๆแบบนี้เห็นปะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกอันนึงเขาจะออกเป็นแบบว่า tone up ผิวเล็กๆนะคะผิวจะมีความฉ่ำเหมือนกันเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะมีพิเศษให้สามร้อยเก้าสิบสามร้อยห้าสิบนี่คือได้แถมหนึ่ง
ตัวเป่างี้ ใช่ ถูกต้องพอ ใช่
ราคานี้แล้วใช่ไหมคะ เธอปกติราคาหลอดเท่าไหร่คะคุณแม่ปกติหลอดละสองร้อยเก้าสิบนะแม่แต่ตอนนี้เอาไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งได้ทั้งสองสูตรแบบนี้เลยได้ทั้งสองสูตรแบบนี้เลย
มีคนมา แม่ ใครมา แม่ใครมา
พี่บี
มาแล้ว
โอ้โห
พ่อมาแล้ว
พี่ไม่ทักผมหน่อยเหรอ
นี่ค่ะ
พี่ไม่หนอโตมากเลยอ่ะ
ถามว่าเตรียมอันนั้นอีกแล้วหรออะไรเงี้ยใช่เดี๋ยวให้เลยบอกว่าไม่ได้พี่พีเราต้องขอยอดก่อนอยากให้รักรักเกินไปหรือเปล่า
เรา จำกันได้ไหม บุ๋มดื้อไหม บุ๋มดื้อไหม
เป่าได้แล้วเก่งมากโซเก่งมากเลย
ใช่โตทำถูกแล้วลูก
เน่รักใครมากกว่ากัน
ใช่
เน่รักบุ๋มไหม
พี่จะไปสอนเด็กแบบนั้น
ทุกคนขา
เน่รักบุ๋มไหม
พี่สอนเด็กผิดๆตลอดเลย
เดี๋ยวไอคิวจะเปิด
บุ๋มเอาของเล่นอะไรมาล่อเน่น่ะ
คะตอนนี้นกหนูตุยไปตัวหนึ่ง
ตอนนี้พี่พีทมาแล้วอยากพี่พี
สวัสดีนะครับ
ไหนเช็ดก่อนลูก
ทพี่พีทอยากได้โปรอะไรมากที่สุดคะเพราะว่าหนึ่งล้าน
เช็ดน้ำลายที่เช็ดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเป่า
อยาก
บาท
อ่ะเป่าใหม่โซ
ได้โปรแป้งครับ
เปิดไปแล้วรอบหนึ่งเปิดอีกรอบหนึ่งเนาะ
เป่าใหม่
เปิดอีกรอบหนึ่ง
มา
คือจริงๆอ่ะเราเปิดค้างเลยก็ได้
ค่ะเลยเหรอ
ใช่
อ่ะนี่
เป็นผู้แซ่
โอ้นี่ไงโจชอบกรีดเหรอ
Children, let's learn how to speak together.
โมเน่
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะให้พี่พีแป้งไว้ถูกกว่าทุกครั้งที่เราไลฟ์เลยเป็นโปรส่งท้ายปีนะครับ
โมเน่ โมเน่
อ่ะเดี๋ยว flash sale แป้งใหญ่จะมาอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนค่ะ มา
อ๋อเนี่ย
พี่พีทรอเจอมากพี่
จงจริงจงจงจริงจริงจงจริงจงจริง
พี่พีทลงรถอยากรวบ เหมือนคนแบบ
นี่ดู
อยาก
พี่พีซื้อมาฝาก
พี่พีเกือบไม่ได้เจอแล้วนะเพราะว่าโมเน่กำลังจะขึ้นไปอาบน้ำแล้ว
ใครโมนี่จะไปอาบน้ำแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้ว
Children.
อ่ะทุกคนอุ้ย flash sale มาแล้วค่ะพี่พีรู้ไหมว่าวันนี้แป้งสองตลับ เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทเหรอ
ถูกที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมาอันนี้เรื่องจริงนะครับ
ไปได้
หารสองไปเท่าไหร่คะ
เพราะว่าแบมให้คูปองมาเยอะมาก
หารหารสองเหลือประมาณร้อยแปดสิบกว่าบาท
อ่าเขายังมีสติฉันฉันลองดูว่าเขาจะมีสติหรือเขา
ร้อยแปดสิบกว่าบาท
กดได้เลย
แค่พูดไปเรื่อยๆ
เราจะเปิดให้ถึงแค่
ขอดูได้ไหม
สอง
ขอดูได้ไหม
รักอะไรขนาดนั้นนะพีท
เอ่อ เท่าไหร่นะ
นี่นับวันรอจะมาเจอโมนี่เลยนะ
เอ้ย
จริงๆ
ทุกคนค่ะกดได้เลยนะคะแป้งใหญ่เปิดให้หนึ่งรอบใครไม่ทันนะคะเพราะว่าขอยอดมาหนึ่งล้านบาทเสิร์ฟเสิร์ฟของเล่นเสิร์ฟเลอะเทอะให้เลยล่ะ ตะกร้าฮอตไปมากดได้เลยนะคะ
ผมทำไงนะ
ไปไหนแล้ววะ
ผมทำไงนะ
ไม่บอก
Children, read with me.
มาใกล้ๆลูกพอลูก
โมนี่
Children, read with me.
โน
How old are you?
ไม่อ๋อนี่นี่
Children, let's learn how to speak together.
แก้วมาเล่น
โดนตกแรงมากจริงฉันว่าเขาโดน
ฮัลโหล
โดนตกแรงเกินเขาบอกว่าบุ๋มอยาก
น้องโตสอนเอ้ยน้องโมเน่สอนให้วิธี
พี่พีมาแล้วฝากกดแชร์กดแชร์กดใจให้หน่อยนะคะมา
โมนี่ทำไงอ่ะ ทำยังไง
สีว่าเล่นยังไง
โมนี่ครับทำไงครับ
นี่
ไม่ตาม
โมเน่สอนโอเลย
ไม่
โอ้มานี้แล้วมา กันแดดราคาตอนนี้คิวให้กันแดดคืออะไรรู้ป่ะหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ หา
หนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท
กันแดดพี่พีท
ครับ
ใช่
มันบิดไม่ได้
แล้วนี่เขาก็บอกไปแล
มัน
แล้วดู
้ว
บิดไม่ได้
เนื้อเนื้อดีมากๆแม่กดได้เลยดู
หยิบได้ได้ป๋าพี่ทำให้ติ
บีบได้
ได้แล้ว
เอ
อุ้ย
อ ทุกคนค่ะแป้ง flash sale อยู่นะคะ
อ่าตัวที่ขอขอพี่บุ๋มเฮ้ยขอพี่บุ๋มก่อน
ทุกคนถ้าทุกคนไม่จิ้มจ่ายจบอะของเล่นไม่เสิร์ฟนะเราต้องแลกกันนะ
ขอหลอดนึงเหรอ อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่มีสี
เอออ่านที่เอาอันนึง
อันนี้มีสีเนาะถ้าเกิดขาวมีสีนะถ้าเกิดขาวครึ่งนึงจะไม่มีสีเห็นไหมแล้วความ glow สามารถใช้ได้สีผิวเลยนะคะกดได้เลยกันแดดดีมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอบวกบวกนะแม่นะกดได้เลยนะขอหลอดใหญ่หน่อยค่ะเขาบอก
ขอบ้างขอบ้าง ขอหน่อย ขอหน่อย โตขอได้ไหม
เอาแป้งใหญ่ก่อนทุก
โอ้โต
ขอได้
คนตอนนี้
มีหน้าที่บีบอย่างเดียวพี่พีท
แป้งเป็นราคาที่ดีที่สุดนะคะ
บอกเลยโต อ่ะมาทำให้พ่อเถอะลูก
อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะแป้งนะคะ
นั่นแหละลูก
ระหว่างนี้นะคะกดได้เลยแป้งจะมีทั้งหมด
น้องหลุยน้อง
ได้แล้วลูกเอาพี่พีทใช้ได้แล้วพี่
สามสีนะคะ
อะไรอ่ะ
พีทใช้ได้เต็มตัวแล้วลูก
ขาวขาวเหลืองและผิวสองสีตอนนี้เปิด flash sale ตลับใหญ่ให้ดูค่ะตลับหนึ่งกับสามต่างกันยังไง
ไหนท่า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  ทำไงทำยังไงโมนี่ทำยังไง
ตลับหนึ่งที่ปักหมุดตัวนี้คือตลับใหญ่นะคะเขาจะมี
เดียวนะ
size mini size พกพากับไซส์ใหญ่
ขอบ้างขอบ้าง อุ้ย
ไซส์ที่เป็น original เก้าปีที่พี่พี่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคือไซส์ใหญ่นะคะตัวนี้ปกติสามร้อยเก้าสิบบาทไม่ว่าจะเป็นอีฟวัดหรืออะไรต่างๆที่เป็น
เรานี่นะ
สนุกแล้วนะ
อยู่ใน drugstore นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทไม่เคยจัด
สนุกแล้วนะ ยัง
อันนี้
โปรเพราะว่า
อันไหน
แป้งเขาขายได้ยอดของเขาอยู่แล้ว
ตา
แต่วันนี้ทุกคนได้สองตลับเลยนะคะ
ตาตา
ตาตา
สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะและดีเซ่ไลฟ์ครั้งสุดท้ายกับ
ไม่ได้นะมันจะหมดแล้วถ้าก่อน
พี่บุ๋มพี่พีทนะคะแล้วก็โมเน่นะ
เศรษฐีปีหน้าก่อน
โอ้ย เน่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 ดูบุ๋มนะเน่ดูบุ๋มนะ
ฮอตเก้าเก้า ขอจิ้มจ่ายจบได้เลยนะคะไม่เก็บปลายทางนะกดได้เลยแป้งใช้ดีมาก
อุ้ยพี่
แป้งใช้ดีมากๆจริงๆค่ะ
อันนี้คือไปลงแดดแรง
เย้ อันนี้เขาจะไปว่ายน้ำลูกเขาต้องทากันแดดเยอะๆดูเนาะลูกเนาะดู
หนูว่าเราอะต้องขยับมัน
ดูสิ
ไก่กองบุ๋มดื้อไหมเน่บุ๋มดื้อไหม
บุ๋มไม่ดื้อพี่
ว่าไง
บุ๋มดื้อไหม
เน่ เน่งง
อ๋อเหรอ ว่า
เน่งง
เอาหกแสนหกแสน
เน่งง
พี่พีทมาแล้วเปิดให้แล้วร้อยแปดสิบ
นี่ไม่ต้องงงลูก ผู้ใหญ่เขาเล่นกันประมาณนี้แหละ
กลับไปบ้าน
พี่พีทยอมทุกอย่างมากฉันงงมาก
อุ๊ยอันนี้ใคร
แป้งนะคะ จะเปิดให้ถึงแค่สองทุ่มสี่สิบแล้วไม่เปิดแล้วนะแป้งนะ
พี่บุ๋ม พี่บีอยู่ไหน
พี่
พี่ปี๊ด
พี่พีทอยู่ไหน
ไม่มีพีท
นี่ใครนี่ใคร นี่ใคร
พี่บุ๋ม
ใช่หรอ
จำได้ด้วย
พี่บุ๋มอยู่ไหน
ฮะ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มไม่อยู่วันนี้
พี่บุ๋มอยู่ไหน
นี่ใคร นี่ใคร
พี่บุ๋ม
นี่ใคร
เขาไม่เห็นเราจริงๆปะ
อันนี้
อันนี้ใคร
พี่อันนี้พี่บุ๋ม
แต่บุ๋มไม่มาวันนี้
นี่ผมคนไหน
มีแต่พีท
ถามหาแต่พี่พีท
อุ้ยหน้าผ่องมากโมเน่ดูสิหน้าพี่พีทผ่องเลยลูก แล้วเดี๋ยวดูดูนี่นะเน่ค่ะเน่ดูนะลูกนะลิปใช่ไหมน่ารักมากๆเลยอ่ะดูทำนะ
อ่ะ ภรรยาทาให้
ทาปากเอ้ยทำปากดีๆสิคะปิดปาก ทำปากชิดๆเออ นี่ อันนี้ลองทาให้ลุงพีทดู
พี่เขาเก็บ
ทาเลยนี่ทาอย่างนี้
ใช่
ไม่ไหว
เออเอาน้ำตาลพอไม่ไหว
โอ้ยเขาบอกว่าโซเออหูโซ
ข่าวไว้
ป้าจะไม่ไหวนะลูกป้าไปว่ายน้ำกับลุงพีเหรอ
อุ้ย
ดูลุงดูโซดูโซดูโซ
ไหมลูก
ดูโซทาป้าดิ พ่อพ่อทาพ่อพ่อ
โอ้ยเนี่ยคลิปอะไรเยอะ
อ่ะ หกแสนบาทเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟินเลฟินเลใช่ไหม ฟินเล
ผมก็คลิปเยอะเหมือนกัน
เป็นเลเป็นเล
ฟิลิปปี้
หกแสนบาทจะให้พี่พีชฟินเลพี่บุ๋มพี่พีชฟินเลกับน้องๆมา
อ้าวไม่เหรอ
ทุกคน
ทุกคนจิ้มแจกจบให้หน่อย
ช่วยกันซื้อด้วยนะครับ คือใครรอแป้งอยู่เนาะกดได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าโปรวันนี้
ใช่
ดีมาก จริงๆ คือเวลามาเจอโมเน่โปรดีอยู่แล้วแล้วยิ่งเจอโมเน่ก็ยิ่งดีใหญ่เลย
อ่า
หมาอยู่ไหน
หาอยู่นะ
ฝามาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
เก้าเก้า
ซ้ายซ้าย
ให้นะเช็ดมือเลยลูกอ่ะ
สองทุ่มสี่สิบปิด flash sale นะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันจิ้มจ่ายจบให้หน่อยนะคะ
อันนี้
มา
แต่นี่คือของตัวโชว์
ฟินเลรอเลยแม่หกแสนบาทฟินเลมา
ไหนไหนทำอะไร ทำอะไรคะ ทาใครนะ
ตายบ้าตายบ้า
ทาพ่อ
เดี๋ยวกลับไปบ้านนะหายแน่นอน
อะไรพ่อ
ตา
ทาพ่อพ่อ
วันนี้เป็นราคาที่ดีมากๆนะคะแล้วคูปองเยอะมากๆ
เอ
สามารถกดได้เลยนะ
อ ไอ้บ้าไอ้บ้าดู
อ้าว
ไปพ่อดู
อ่าผิวพ่อฉ่ำเลยเห็นไหมกันแดดคือทำพ่อผิวฉ่ำเลย
พ่อโชว์ เออพ่อโชว์
กดได้เลยแม่กันแดดแม่กดได้เลยนะ
ขอบ้างได้ไหม
เออค่ะพี่พีกันแดดก็ยังเปิดโปรให้อยู่ใช่ไหมคะ
ขอบ้างได้ไหม
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะเปิด
ว้ายสามร้อยห้าสิบ
โมเน่
โอ้นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะดัน เดี๋ยวจะดัน
อ๋อ
แล้วโชว์คืนไหม
กันแดดก็ยังเปิดโปรให้อยู่นะสาม
อ๋อ โอเคสมมติคนแถม
อ้าวสามร้อยสิบบาท
สวัสดี
อะไร
กันแดด
เอาได้สามร้อยสิบบาทเหรอ
กันแดดสามร้อยสิบบาท
หลอดเล็ก
ใช่
ได้สองหลอดนะแม่ได้สองหลอดนี่ได้สองหลอดเลย
เบิดเบิด
เปิดเปิด
ให้พี่พีทเปิด
โมเน่ต้องเสิร์ฟหนึ่งเด้อแล้วลูกมาหนึ่งเด้อให้หน่อยได้ไหมคะ
ตาน้องกำลังอะไรเหรอ
โรยราหอมละเร็ง น้องน้องโรยราเข้า
ขอ ขอ
ไม่คือชีทาแป้งมันหน้าชีซิดไปหมด
ขอ
คือชีตบแป้งเลยนั่นแหละ
พี่
โอ้
ใหญ่อันใหญ่
ปากเปิกซิดไปหมดแล้วหนูก็
นี่
อันนั้นอันเล็ก
ทำงาน
นี่อยากได้อันใหญ่ไหม
แม่
อันเล็ก
อันนี้
ใช่อันนี้ใหญ่
อันนี้
เล็ก
นิดเดียวแม่นะคะ
ทุกคนค่ะกันแดดนะคะมีทั้ง
อันนี้ใหญ่
ใช่แม่เล่น
สองสูตรเลยนะวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะดูสูตรไดฟุกุ
นี่อยากได้อันใหญ่ไหม
ไม่อยากได้
แล้วก็สูตรผิวสวยนะ
ทำไมอ่ะ
กดได้เลยนะคะมาเขาดาวหกแสนกันดีกว่ามา
ขออันใหญ่ขอ ไม่ได้อ่ะ อันแรกกันแล้วกัน
ไม่ได้
แป้งก็ยังเปิดโปรให้
ไม่แลกด้วย
อันนี้ด้วย
อยู่นะ สองตะกร้าหนึ่งสองกดได้เลยนะ
อันนี้
อันนี้จุ๋ยบอกพี่พีว่าอันนี้ฉวย
อันนี้ช่วย
อันนี้ด้วย
เออ
พี่พี
อันนี้ด้วย
กันแดดสองหลอดสองร้อยเก้าสิบ
อ่าอ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใครได้ใครได้สองร้อยเก้าสิบต้องกดเลยนะ
โมไม่ได้
มาแม่สอนไหม
คะ
ไม่ได้
โคตรเลิศเลยล่ะ
หลอดสามร้อยสิบถูก
นี่
โอเคพ่อ
มากได้สองหลอดอะแล้วหลอดหนึ่งคือสิบห้ามลก็คือได้สามสิบมิลลิลิตรแล้วคือเลิศเกิน
นี่เรา เล่นเนี้ยเล่นเนี้ยบอล
ไม่ใช่แค่นี้ก็
แม่กดได้เลย
อันนี้อะไร
พอแล้ว กันแดดลูก
ทุกคนยอดต้องวิ่งแล้ว
อาม่า
เราจะไม่ค่อยเน้นขายเดี๋ยวทุกคนต้องช่วยกันกดนิดนึง
อาม่าดา
หนูหนูทำแบบนี้สิ
เพราะว่า
ไม่ดู
ไม่คิดว่าขี้เกียจพูดทุกคนช่วยกด
ไม่
ไม่ถูเขาบอกไม่ถู
นี่
อาม่าดูสนุก
นี่สวยเลยเข้าผิวเลย
อ่ะให้ดูเนื้อกันแดดสองอันนะอันนี้จะเป็นสีแบบว่าฉ่ำๆ
ไปไหน
glow glow หน่อยแล้วก็เป็นสีแบบ tone up ขึ้นมาอีกหนึ่ง
พี่พี
step ส่วนอีกอันนึงจะเป็นแบบไม่มีสี
ปี ที่นี่มีอะไรเล่นบ้าง
เอาใหม่
หกแสนละจึ้ง จิ้มจ่ายจบ
อันนี้
จิ้มจ่าย
ขอ
เล็ก
จบจริงๆ
อันนี้ให้
จุกไป
ใหญ่
จุกไปแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ตอนนี้นะคะ flash sale ที่เปิดอยู่คือตะกร้า
เอาอันเล็กเหรอ
โอ้โห
หนึ่งตะกร้าสองนะคะหกแสนแล้ว
อุ้ยตายเลิศเลย
ออกทะเลค่ะแม่
ของเยอะมากเห็นไหมนี่กันแดดเขาให้เยอะมากโซบีเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดเลยสุดยอดนี่ทาเยอะขนาดนี้ก็ยังซึมเข้า
ขอหน่อย ตรงนี้
ใช
ผิวได้เห็นไหมมากกว่าข้อนิ้วก็ยังไปได้ใครกดกดได้
่ เยอะ
ไม่
เลยนะสำหรับตัวของกันแดด
ไม่ตาย
ไม่ใช่ด้วย
รู้ไหมว่ามีคนคนหนึ่งที่ไม่ทำงานจริง
ใช่
ใช่เขามาเล่น
ๆไม่ใช่โมเน่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่โซ คนที่มาสายที่สุด
มีใครมาสายด้วยเหรอ
จ้า
ลงทางด่วนผิด
ไม่ค่ะ ไปมันต้องลงพระรามเก้าไปลงศรีนครินทร์ขอโทษนะ
มือที่สามของบุ๋มคือโม
โทษด้วยนะ
ไปบ้านมาเดี๋ยว
เน่ใช่ไหม
ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย
และปกติพี่พีเขาจะแบบไม่ค่อยหลงแบบ
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
เขาหลงบอกว่าคิวส่งแบบอะไรมาทุกคนมาถูกพี่พีท
อีกได้ไหม
จริงๆ
พี่พีทวันนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัววันนี้
ใจไงใจใจใจ
อาม่ารู้แล้วมานี่
จริงฉันว่าแปลก
ไม่รู้นะ
อ่ะโมนี่ค่ะ
นี่ผิวฉ่ำเลย
จริง
ทุกคน
เธอแล้วมันซึมเข้าหมดแล้วนะมันฉ่ำแล้วผิว glow มากใครต้องการผิว glow กดตะกร้ากันแดดได้
ดูมีดู
เออ
แล้วผิวโกไหมลูก
อันนี้เลยจะไม่
แม่ทำให้ดูแบบดูผิวโกสิ
เออหูไหน glow ไหมไหนทำงี้ด้วยนะทำงี้เวลา glow ดิ glow ยึกยึกยึกใช่ดิผิว glow นี่ผิว glow เลยจ้ะ
อืม
ทุกคนขอร้องเถอะวันนี้ไม่ขายแต่ทุกคนช่วยกดซื้อหน่อยนะจะได้เล่นกับเน่นะจริง
เห็นไหม
จะ
ๆทุกคนราคามันดีจริง
นี่นี่ทาแก้มพี่พีนี่ทาแก้มพี่พี
ด้านด้านนี้
ทาแก้มอย่างนั้นเด็กกลัว
ทาแค่นี้พอละถูกต้อง
ใช่ไม่เอาเยอะนะ
ขอ อ่ะ
แค่นี้พอละ
ทาให้หน่อยได้ไหมคนนี้น่าจะดำแล้วถ้าไม่ทา
มันไม่มี
มันมีมันไม่ได้ทาเยอะเกินไป
กันแดดอ่ะ
ผมหลอกเด็กอ่ะ
ไปบอกว่าอะไรต้องบอกว่าต้องทากันแดดไม่งั้นเราจะตัวด
เข้าผิวเลย
โอเค
ำก็ถูกแล้วนะ
ตัวดำ
รอหรอเขาตั้งใจพูดอย่างนี้หรอ
เออ ใช่
เอาไงพีท
ตัวดูดำ
พีทเอาไงบุ๋ม
นี่
อ่ะทุกคน
ทากันแดดให้หน่อยเดี๋ยวตัวดำ
เออใช่ทากันแดดเราดำโอ้โห
อ่ะ
อยากให้เด็กจับหน้ามาก ฟินมาก
ไอ้เหรอ
อุ้ยแทงอีกอุ้ย
อุ้ย
มันบีบไม่ได
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมงั้นน่ะ
นี่อันนี้อันนี้ค่ะอร่อยใหญ่เลย
วันนั้นโมเน่คุยกับพี่พีทแล้วทำไมนะโมเน่บอกว่าอยากไปทำอะไรนะ
อ่า
เล่นเล่น
เอียงนั่งไหมอ่ะ
ชอบมากอยากให้เล่นมาก
อยากมีลูกแล้ว
โอ้ย อยากมีลูกแล้ว
เอาดี
สักทีพี่พีท พี่บุ๋มอ่อมแก่แล้วค่ะกระดูกกระเดี่ยว
ท้องก็ชนกับเขาแล้ว ตัวบอกไว้หรือเปล่าให้โมเน่เหยียบท้อง
วันนี้บอกว่าให้โมเน่เหยียบท้อง
ใช่หรอ
ใช่ตัวบอก
ใช่
นอนลงเดี๋ยวนี้เลย
วันนี้ต้อง
ผมนอนลงเร็ว
หนึ่งล้านบาทโมเน่เหยียบท้องพี่บุ๋มค่ะชนก็แล้วอะไรก็แล้ว
ถามเขายังว่าเขาอยากให้เหยียบหรือเปล่าเด็กจะยอมไหม
โมเน่เหยียบท้องให้บุ๋มได้ไหมลูก
หมดแล้วมั้ง
ทุกคนทุกคน
โซบี